สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับ วันนี้ Daddy จะขอนำเสนอเมนูขนมไทยโบราณอีกเมนูหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเมนูข้าวเหนียวปิ้งครับ วันนี้ข้าวเหนียวปิ้งที่เราทำนะครับ มี2ไส้ก็คือไส้มันเทศแล้วก็ไส้ถั่วดำนะครับ ซึ่งไส้ถั่วดำเนี้ยเราเคยทำไว้ในคลิปที่แล้วนะครับ นั่นก็คือขนมงาทอดนะครับ เพื่อนๆกลับไปดูในคลิปนั้นได้นะครับ วันนี้เราจะมาเน้นไส้มันเทศนะครับ ความอร่อยของขนมชนิดนี้นะครับ อยู่ที่การที่เราเอาข้าวเหนียวที่เรามูนแล้วนะครับ มาห่อใบตองแล้วก็ไปย่างไฟนะครับทำให้ความหอมของใบตองเนี่ยเข้าไปในข้าวเหนียวแล้วก็ไส้ของมันนะครับทำให้เมนูนี้อร่อยมากๆเลยนะครับ เด็กๆนี่ชอบมากเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำพร้อมๆกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราใช้ข้าวเหนียว 300 กรัมนะครับ เอาไปแช่น้ำทิ้งไว้ 1 คืนนะครับ แล้วก็มาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นมีใบเตยนะครับ ประมาณ 4-5 ใบครับ กะทิ 350 มิลลิลิตรครับ น้ำตาลทราย 200 กรัม เกลือครึ่งช้อนชา อันนี้เป็นในส่วนของข้าวเหนียวมูนนะครับ ต่อไปเป็นในส่วนของไส้นะครับ เราใช้น้ำตาลทราย 100 กรัม กะทิ 150 มิลลิลิตร มันเทศนะครับ เราปอกเป็นชิ้นพอคำนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปนึ่งให้สุกเลยนะครับ เราใช้ 300 กรัมนะครับ ต่อไปเป็นเกลือเศษ1/4ช้อนชาครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะนึ่งข้าวเหนียวนะครับ วันนี้เราใช้ซึ้งในการนึ่งนะครับ เราจะเอาผ้าขาวบางรองก่อนนะครับ จากนั้นเราก็เอาข้าวเหนียวใส่ลงไป แล้วก็วางทับด้วยใบเตยนะครับ เพื่อเพิ่มความหอมให้ข้าวเหนียวนะครับ ส่วนน้ำที่เราใช้นึ่งนะครับ เราก็จะใส่ใบเตยไปด้วยนะครับ เพิ่มความหอมนะครับ จากนั้นเราตั้งทิ้งไว้เลยนะครับ ประมาณ 30 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะมากลับตอนครบ 30 นาทีนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะนึ่งมันด้วยนะครับ นึ่งไปเรื่อยๆจนมันเนี่ยสุกเลยนะครับ ลองสังเกตเปิดออกมาแล้วเราก็ใช้ส้อมจิ้ม ถ้าทะลุก็ถือว่าสุกแล้วนะครับ พอครบ 30 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะมากลับข้าวเหนียวกันนะครับ แบบนี้นะครับ เรากลับข้าวเหนียวแล้วเรานึ่งต่ออีกประมาณ 10 นาทีก็เป็นอันใช้ได้นะครับ ต่อไปในส่วนของมันเทศนะครับ ใช้เวลานึ่งประมาณ 20 นาทีนะครับ หรือว่าอาจจะเร็วกว่านั้นนะครับ เพื่อนๆลองเปิดแล้วก็ใช้ส้อมจิ้มดูนะครับ ถ้าจิ้มทะลุแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ กลับมาดูที่ข้าวเหนียวนะครับ พอครบ 10 นาทีแล้วเดี๋ยวเรายกออกมาใส่ในอ่างผสมเลยนะครับ พักทิ้งไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำน้ำกะทิสำหรับมูนข้าวเหนียวนะครับ ตั้งหม้อนะครับ ใส่กะทิลงไปนะครับ 350 มิลลิลิตรนะครับ จากนั้นใส่น้ำตาลทราย 200 กรัม ตามด้วยเกลือครึ่งช้อนชานะครับ จากนั้นคนให้ส่วนผสมละลายนะครับ เราเปิดไฟเลยนะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับ จนกะทิเริ่มเดือดนะครับ ก็เป็นอันใช้ได้นะครับ เป็นเดือดแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ยกตักขึ้นมาเทใส่ข้าวเหนียวเลยนะครับ เราก็ใช้ไม้พายนะครับ คนให้ข้าวเหนียวกับกะทิเนี่ยเข้ากันนะครับ แล้วเราก็จะปิดฝาเรียกว่าการมูนนะครับ ทิ้งไว้จนข้าวเหนียวเนี่ยดูดน้ำกะทิให้แห้งเลยนะครับ จากนั้นเรามาทำไส้ก่อนนะครับ เราเอาทัพพีนะครับ กดมันบี้มันให้ละเอียดเลยนะครับ จากนั้นเราก็ตักใส่หม้อที่สำหรับใช้ในการกวนไส้นะครับ จากนั้นเติมน้ำกะทิไป 150 มิลลิลิตรนะครับ แล้วก็คนให้มันกับกะทิเข้ากันนะครับ จากนั้นเราไปตั้งไฟอ่อนๆนะครับ แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันกับกะทิละลายเข้ากันนะครับ เติมน้ำตาลทรายกับเกลือลงไปนะครับ จากนั้นคนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนไส้เนี่ยไม่ติดกระทะก็เป็นอันใช้ได้นะครับ เราใช้ไฟอ่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆเคี่ยวนะครับ ขั้นตอนนี้จะใช้เวลานานสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราเปิดไฟอ่อนๆ แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ ห้ามปล่อยทิ้งไว้นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวไส้จะไหม้นะครับ พอไส้เนี่ยเริ่มไม่ติดกระทะแบบนี้นะครับ ก็เป็นอันใช้ได้นะครับ เราตักมาพักทิ้งไว้ เดี๋ยวเราจะมา ห่อ ข้าวเหนียวกันนะครับ กลับมาดูที่ข้าวเหนียวมูนนะครับ นี่นะฮะ ข้าวเหนียวนี้จะดูดน้ำกะทิจนแห้งแบบนี้เลยนะครับ ก็เป็นอันใช้ได้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาเตรียมตองสำหรับห่อข้าวเหนียวนะครับ เราใช้แผ่นใหญ่1แผ่นนะครับ แล้วก็แผ่นเล็ก1แผ่นนะครับ ตามขนาดที่เพื่อนๆห่อได้เลยนะครับ แต่วันนี้เราจะห่อลูกใหญ่สักนิดนึงนะครับ เราทำทานเองนะครับ ทำลูกใหญ่ๆทาน ลูกเดียวนี้อิ่มเลยนะครับ เริ่มจากการใส่ข้าวเหนียวลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยไส้1ชั้นนะครับ ชั้นที่2ใส่ข้าวเหนียวนะครับ แล้วก็ตามด้วยไส้อีก1ชั้นนะครับ จากนั้นเราพับใบตองขึ้นไปนะครับ พับด้านซ้าย พับด้านขวานะครับ ปิด สุดท้ายพับด้านบนลงมาครับ จากนั้นเรากลัดด้วยตอกนะครับ หรือว่าไม้กลัดก็ได้นะครับ วันนี้เราใช้ไซส์ใหญ่นิดนึงนะครับ เราก็จะใช้ ไม้กลัดอันใหญ่ๆนะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ตัดหัวตัดท้ายนะครับ เก็บ รอยให้เรียบร้อยนะครับ เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือการห่อแบบสามเหลี่ยมนะครับ หรือแบบกรวยนะครับ เพื่อนๆเวลาที่เขาเอาไปทำขายนะครับ เขาจะห่ออันเล็กๆนะครับ แต่วันนี้เราทำทานเองนะครับ เอาลูกใหญ่ๆเลย ลูกเดียวอิ่มไปเลยนะครับ ต่อไปจะห่อแบบสี่เหลี่ยมนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ใช้ตอง2แผ่นนะครับ จากนั้นเราเอาข้าวเหนียววางโปะลงไปนะครับ ตามด้วยไส้นะครับ แล้วก็ปิดทับด้วยข้าวเหนียวอีกหนึ่งรอบนะครับ จากนั้นเราก็นำตองทั้งสองด้านมาประกบกันนะครับ แล้วก็พับลงนะครับ จากนั้นเราก็ใช้ไม้กลัดนะครับ กลัดหัวกลัดท้ายนะครับ แบบนี้นะครับ พอกลัดเสร็จแล้วนะครับ เราก็ตัดเก็บรอยให้เรียบร้อยนะครับ แบบนี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ แบบสี่เหลี่ยมนะครับ ใครจะทำแบบไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่ความถนัดแล้วแต่ความชอบเลยนะครับ จากนั้นเราก็ไปปิ้งไฟนะครับ เราใช้ไฟอ่อนๆนะครับ ถ้ามีไฟเราก็ใช้ขี้เถ้ากบด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เปลวไฟเนี่ยมันทำให้ใบตองเราไหม้นะครับ ปิ้งไปเรื่อยๆนะครับ กับทุกรอบทุกด้านให้มันเหลืองใบตองเหลืองสวยนะครับ การย่างแบบนี้นะครับ จะทำให้ใบตองเนี่ยมีความหอมนะครับ แล้วก็ทำให้ข้าวเหนียวของเราเนี่ยหอมแล้วก็อร่อยด้วยนะครับ ย่างพอแค่ใบตองเนี่ยเหลืองเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ วันนี้เราจะทำไส้2แบบนะครับ ก็คือมันเทศนะครับ แล้วก็ไส้ถั่วดำบดนะครับ ใครอยากดูวิธีการทำไส้ถั่วดำนะครับ ไปดูที่ขนมงาทอดนะครับ คลิปนั้นจะมีสอนการทำไส้ถั่วดำนะครับ ไส้ถั่วดำก็มีความอร่อยนะครับ หอมแล้วก็หวานมันกำลังดีเลยนะครับ นี่นะฮะ มาห่อกับข้าวเหนียวนะครับ อร่อยมากๆ เข้ากันดีมากๆเลยนะครับ อีกอันหนึ่งก็เป็นไส้ของมันเทศที่เราทำกันวันนี้นะครับ ไส้มันเทศก็จะมีความหวานมัน แล้วก็มีความหอมของมันเทศด้วยนะครับ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ ขนมไทยแบบนี้นะครับ หาทานได้ยากแล้วนะครับ ถ้าใครพอจะมีเวลานะครับ ลองมาทำแบบนี้ดูนะครับ ทานกันดูนะครับ เราทำครั้งหนึ่งนะครับ เก็บไว้ทานได้นะครับ หลายวันนะครับ ทำเสร็จแล้วเราไปแช่ตู้เย็นไว้นะครับ พอเราจะทานอีกวันหนึ่งเราก็เอามาอุ่นแล้วก็ทานได้เหมือนเดิมเลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ